สวัสดีครับ The Intelligence Podcast EP นี้คุณอยู่กับผมจิรพัฒน์ผู้ดำเนินรายการนะครับ วันนี้ผมอยากจะหยิบเรื่องของวงการ K-POP หรือว่าอุตสาหกรรมบันเทิงของเกาหลีใต้มาคุยกับคุณผู้ฟัง จากกระแสตอนนี้ที่ไม่มีใครแรงเกินน้องลิซ่า BLACKPINK กับการปล่อยซิงเกิลเดี่ยวเพลงแรกของน้องนะครับ ชื่อเพลง LALISA ซึ่งเป็นชื่อจริงของน้องด้วย ตัวเพลงเนี่ยถูกปล่อยออกมาเมื่อวันที่ 10 กันยายน ยอดวิวใน YouTube ล่าสุดที่ผมได้เช็คดูนะครับ ตอนนี้พุ่งสูงเกิน 150 ล้านวิวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่ายอดวิวก็คงจะเพิ่มขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะครับ จากกระแสของน้องที่กำลังมาแรง จากเทรนด์ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมา K-POP ได้กลายเป็นปรากฏการณ์ระดับโลก เพราะว่ามันสามารถที่จะก้าวข้ามกำแพงด้านภาษา เราจะเห็นศิลปิน K-POP หลายๆวง หรือว่าศิลปินหลายๆคนได้รับการตอบรับอย่างมากในโลกตะวันตกนะครับ อย่างเช่นในสหรัฐอเมริกาเองวง BTS ก็ได้รับการตอบรับอย่างถล่มทลาย ได้รับเชิญไปออกรายการต่างๆ รวมทั้งไปขึ้นเวทีประกาศรางวัลใหญ่ๆ อย่างเช่นงาน Grammy Award งาน Billboard Music Award หรือว่าวง Blackpink เองก็ได้ไปโชว์คอนเสิร์ตใหญ่ๆในอเมริกา เช่นคอนเสิร์ต Coachella นะครับ ทีนี้หลายๆคนก็คงจะเคยได้ยินแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องที่ K-POP เป็น Soft Power ของเกาหลีใต้มาแล้วนะครับ ทั้งในส่วนของการสร้างเม็ดเงินมหาศาลให้กับประเทศจากการส่งออกวัฒนธรรม หรือแม้กระทั่งการที่ K-POP ถูกใช้เป็นเครื่องมือในการดำเนินนโยบายต่างประเทศ หรือว่าเป็นเครื่องมือทางการทูตเพื่อที่จะเชื่อมความสัมพันธ์ ถ้าใครที่ติดตามข่าวก็คงจะพอจำได้นะครับว่าเมื่อปี 2018 เกาหลีใต้ได้ส่งวงเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดัง Red Velvet ไปเล่นคอนเสิร์ตที่เกาหลีเหนือเป็นครั้งแรกนะครับ ซึ่งตอนนั้นผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือคิมจองอึนก็ได้ออกมาต้อนรับ ได้ดูคอนเสิร์ตแล้วก็กล่าวชื่นชมศิลปินจากเกาหลีใต้ด้วย วันนี้ผมเลยชวนน้องมิ้นนักวิเคราะห์จาก The Intelligence มาคุยกับผม น้องมิ้นเป็นคนที่ติดตามวงการ K-POP แล้วก็เป็นแฟนคลับของศิลปินเกาหลีรวมทั้งภาพยนตร์แล้วก็ซีรีส์เกาหลีด้วยนะครับ สวัสดีครับมิ้น
สวัสดีค่ะพี่ตั้ม
ก่อนอื่นอยากจะให้มินช่วยเล่าภาพรวมของวงการ K-POP หน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้าง
อุตสาหกรรม K-POP มันไม่ใช่เกิดขึ้นมาแบบข้ามคืน แต่ว่ามันเป็นการปูพื้นตั้งแต่แรกโดยได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลเกาหลีอะค่ะ การส่งออกวัฒนธรรมของเกาหลีเนี่ยค่ะ มันเริ่มขึ้นตั้งแต่ในช่วงปี 1900 กว่าๆค่ะ หลังจากที่เกาหลีเนี่ยประสบวิกฤตเศรษฐกิจทำให้รัฐบาลเกาหลีเขาเริ่มเปลี่ยนแนวทางการพัฒนาเศรษฐกิจจากเดิมที่เป็นอุตสาหกรรมการผลิตนะคะมาเป็นอุตสาหกรรมวัฒนธรรมมากขึ้น ผ่านกลไกของรัฐบาลนะคะ เช่นการจัดตั้งหน่วยงานKorea Culture and Content Agency นะคะ หรือว่า KOCCA เพื่อสนับสนุนอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมเกาหลี เน้นพัฒนากลยุทธ์ในการถ่ายทอดเนื้อหาความเป็นเกาหลีอะค่ะออกไปสู่สากลนะคะนอกจากนี้รัฐบาลเนี่ยยกเลิกกฎหมายเซ็นเซอร์ภาพยนตร์ละครต่างๆอะค่ะเพื่อให้คนทำหนังรายการทีวีอะไรเงี้ยสามารถสร้างสรรค์ได้อย่างอิสระอะค่ะนอกจากนี้นะคะกระทรวงวัฒนธรรมการกีฬาแล้วก็การท่องเที่ยวของเกาหลีเองอะค่ะเขาก็มีหน้าที่ในการโฟกัสในเรื่องของเพลงแฟชั่นอุตสาหกรรมบันเทิงหนังสือการ์ตูนหรือแม้การสร้าง character ของการ์ตูนอะไรเงี้ยค่ะอย่างที่พวกการ์ตูนโปโรโรค่ะที่เด็กๆในประเทศเกาหลีทุกคน <laughs> ต้องรู้จักหรือแม้กระทั่งตัว LINE เองอะค่ะพวกบราวน์พวกที่เป็นแก๊งเพื่อนของบราวน์เนี่ยค่ะก็เป็นของเกาหลีเหมือนกันค่ะคือเขาพยายามเหมือนมีการวางแผนการทำ R&D ค่ะการตลาดเพื่อเป็นผู้บุกเบิกรูปแบบของบันเทิงต่างๆหรือว่าแม้แต่กระทั่งคอนเสิร์ตเกาหลีเองยิ่งในช่วงโควิดเขาก็เหมือนแบบว่าทำปรับรูปแบบให้เป็นออนไลน์เพื่อรับกับสถานการณ์มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วอีกทั้งนะคะเขายังมีเหมือนเป็นแผนพัฒนาอุตสาหกรรมบันเทิงอะค่ะเพื่อสนับสนุนอุตสาหกรรมบันเทิงทุกๆ3ปีโดยที่เขาทำเองทั้งห่วงโซ่การผลิตอะค่ะแต่ว่าเขาก็ยังมีแชโบหรือกลุ่มนายทุนอยู่นะคะแต่ว่าการส่งออกวัฒนธรรมเนี่ยค่ะอุตสาหกรรมการบันเทิงมันก็กลายเป็น key driver หลักในการที่จะพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศนะคะนอกจากด้านเศรษฐกิจแล้วอะค่ะเขาก็ยังนำอุตสาหกรรม K-pop มาใช้ในด้านการทูตเช่นเดียวกันค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะจะเห็นได้จากประธานาธิบดีมุนแจอินนะคะคือจะเห็นบ่อยมากว่ามีรูปถ่ายหรือว่ามีกิจกรรมกับคนดังหรือว่าไอดอลเยอะมากตั้งแต่ NCT Dream BTS อะไรอย่างเงี้ยคือเยอะมากค่ะมันทำให้คนเกาหลีบางกลุ่มอะค่ะเหมือนมองว่าเอ๊ะอันนี้คือแบบเป็นการสร้างภาพลักษณ์สำหรับรอการเลือกตั้งปีหน้าเป็น marketing ในการโปรโมตตัวเองในกลุ่มวัยรุ่นของประธานาธิบดีมุนแจอินหรือเปล่านะอะไรเงี้ยในขณะที่อีกฝ่ายนึงค่ะที่อาจจะไม่ชอบการทำงานของประธานาธิบดีมุนแจอินก็มองว่ามันเป็นการเกาะกระแสไอดอลหรือเปล่า ในปี 2017 นะคะประธานาธิบดีมุนแจอินอ่ะเขาก็ไปเยือนอินโดนีเซียโดยได้ไปร่วมงานของลูกสาวผู้นำอินโดนีเซียค่ะแล้วเขาก็ให้ของขวัญนะคะของขวัญวันแต่งงานเป็นอัลบั้มพร้อมลายเซ็นของ EXO อะค่ะศิลปินชื่อดังของเกาหลีพร้อมกับคลิปวิดีโอแสดงความยินดีจากมินโฮวง SHINee นะคะคือเราจะเห็นได้เลยว่าเขาใช้กระแส K-pop ในความสัมพันธ์ระหว่างการทูตเหมือนกันแต่ว่าอย่างไรก็ดีมันไม่ใช่แค่เรื่องแบบว่าในเชิงบวกเท่านั้นนะคะก็คือเขายังใช้เพลง K-pop มาใช้เป็นอาวุธในการสร้างโฆษณาชวนเชื่อค่ะในช่วงที่ความสัมพันธ์ของเกาหลีมันอยู่ในขั้นวิกฤตเหมือนให้คนเกาหลีเหนือได้รู้ว่าชีวิตที่เกาหลีใต้มันดีกว่านะแล้วก็นอกจากนี้ค่ะเขายังใช้ K-pop อะค่ะกับการเหมือนคนความสัมพันธ์ในเชิงองค์การระหว่างประเทศอย่างล่าสุดเลยก็คือมีวง BTS ที่ไปร่วมพูดในที่ประชุม UNGA ครั้งที่ 76 นี้ด้วยนะคะซึ่งก็เป็นปรากฏการณ์ที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่อะค่ะเพราะว่ามันปกติก็คือ UNGA มัน โอ้โหมันก็แบบเป็นตัวแทนประเทศไปอะนะคะอันนี้คือแบบเหมือนเป็นตัวแทนโลกไปเลยอย่างเงี้ยค่ะแต่อย่างไรก็ตามความพยายามที่จะ globalization ของวงการ K-pop อะค่ะมันก็ยังมีความท้าทายอยู่นะคะอย่างเช่นล่าสุดเลยที่เห็นได้ชัดก็คือนโยบายหรือว่ามาตรการชิงหล่างของจีนนะคะที่ทางจีนอ้างว่าเป็นการจัดระเบียบความเรียบร้อยของแฟนดอมนะคะแฟนดอมอันนี้ก็คือเป็นกลุ่มแฟนคลับนะคะมาตรการชิงหล่างเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อแฟนดอมเกาหลีค่อนข้างมากนะคะเพราะว่าปกติเนี่ยแฟนคลับเกาหลีเนี่ยเขาจะมีการเหมือนระดมทุนเพื่อซื้ออัลบั้มในล็อตเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าระดมทุนในการเหมือนจัดงานเพื่อโปรโมทให้กับไอดอลที่ตัวเองชอบมีการซื้อโฆษณาต่างๆ
อืมครับเท่าที่ฟังดูเนี่ยผมคิดว่าอีกปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลให้ K-pop เขาประสบความสำเร็จมากก็คือ แฟนเพลงหรือว่าฐานแฟนคลับของศิลปิน K-pop ด้วยนะครับทีนี้แฟนเพลงหรือว่าแฟนดอมเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงบ้างครับมิน
กลุ่มแฟนดอมของเกาหลีนะคะปกติก็คือไอดอลแต่ละวงของเกาหลีอะค่ะเขาจะมีเหมือนเป็นชื่อแฟนคลับที่เป็น Official นะคะที่ประกาศจาก Official จากค่ายเลยอะไรเงี้ยแล้วก็มีสีประจำวงของเขาอะนะคะแฟนคลับก็จะเอาสีประจำวงของไอดอลเนี่ยมาใช้แทนของตัวเองด้วยเหมือนกันอย่างเงี้ยนะคะแล้วแต่ละด้อมก็จะมีชื่อมีสีของตัวเองทำให้เหมือนเป็นการรวมกลุ่มกันในการทำกิจกรรมต่างๆประมาณนี้ค่ะแต่ว่าวัฒนธรรมของแฟนคลับเกาหลีอะค่ะมันค่อนข้างมีความแข่งขันที่ค่อนข้างสูงระหว่างแฟนดอมนะคะโดยเฉพาะในช่วงปัจจุบันค่ะที่มีเรื่องการเมืองหรือว่าทางประเด็นทางสังคมต่างๆค่ะก็คือมันจะมี movement ของกลุ่มแฟนคลับนะคะที่เหมือนออกมาเรียกร้องทางสังคมแล้วก็ทางการเมืองนะคะคือต้องบอกก่อนว่ากลุ่มแฟนคลับของเกาหลีอ่ะมันเริ่มต้นก็คืออายุอะค่ะก็คือตั้งแต่แบบมีประถมก็มีแล้วก็ยาวไปถึงช่วงวัยทำงานหรือบางคนก็คือแบบว่า มีลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันนะคะแต่ว่าเป็นการรวมตัวของกลุ่มคนที่ชอบศิลปินคนเดียวกันอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าเขาก็เหมือนอย่างกลุ่มใน Twitter เองเขาก็จะค่อนข้างมีแนวคิดที่ทางการเมืองทางสังคมที่คล้ายๆกันแล้วก็เหมือนมีการ discuss ประเด็นเรื่องการเมืองด้วยนะคะใน Twitter อย่างที่เราเห็นกันตามแฮชแท็กต่างๆนะคะเช่นกรณี BLM นะคะหรือว่า Asian Hate ด้วยอะไรเงี้ยอย่างแฟนคลับไทยเองอะค่ะเท่าที่เห็นก็คือ เขาก็มีการร่วมกับแฟนคลับประเทศอื่นๆด้วยนะคะในการที่จะ funding ช่วยเหลือแบบตามสถานการณ์ที่มันรุนแรงค่ะเช่นแบบภัยพิบัติรุนแรงของประเทศอื่นๆค่ะ
ทีนี้ก็เลยอยากจะถามมินว่าแล้วมันมีเรื่องอะไรที่มันไม่ค่อยจะสวยงามของวงการ K-pop ไหมครับ
อ๋อแน่นอนค่ะอันนี้มิ้นขอแบ่งเป็นdark side แล้วกันนะคะของแบ่งเป็นค่ายเพลงนะคะแล้วก็กลุ่มแฟนคลับนะคะแล้วก็ประเด็นทางสังคมของเกาหลีนะคะโดยอย่างค่ายเพลงค่ะก็คือการสร้างศิลปินของค่ายเพลงเองอะค่ะเขาจะใช้เหมือนเป็นมีระบบของเขาอะนะคะแต่ว่าระบบของเขาเนี่ยคือสำหรับมิ้นเองค่ะมิ้นมองว่ามันเป็นค่อนข้างเป็นการ idolization ที่แบบค่อนข้างเข้มข้นเลยอะค่ะก็คือเขาจะผ่านเป็นระบบ casting หรือว่าเป็นระบบ audition นะคะเพื่อมาเข้าเป็นระบบเด็กฝึกอะค่ะโดยเด็กฝึกเนี่ยเขาฝึกกันแบบหนักมากจนได้เดบิวต์เป็นไอดอลนะคะแต่ว่าทีเนี้ยก็คืออย่างบางค่ายเองค่ะเขาก็จะมีการเหมือน keep character อะค่ะของตัวไอดอลก็คือการที่ทางค่ายเนี่ยเขาคิดมาแล้วค่ะว่า แบบนี้แหละที่เป็น character ที่มันขายได้แล้วก็เหมาะกับตัวศิลปินค่ะแบบพอเป็นการ keep character แล้วอะค่ะแล้วมันทำให้แฟนคลับบางคนเขาอินกับ character อันนั้นเหมือนเขาเชื่อเลยว่าไอดอลคนนี้เป็นแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะพอมีการทำไอดอลเหมือนทำผิดอะไรขึ้นมามันทำให้เขาเหมือนไม่พอใจค่อนข้างมากค่ะมันทำให้ไอดอลต้องเขียนจดหมายขอโทษค่ะซึ่งอันนี้เป็นวัฒนธรรมของเกาหลีเลยก็คือว่าถ้าใครทำผิดอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะแบบว่าพิสูจน์แล้วว่าถูกหรือเปล่าหรือว่าผิดจริงๆหรือว่าอยู่ระหว่างพิสูจน์ค่ะเขาก็จะให้เขียนจดหมายขอโทษเลย นอกจากนี้อะค่ะอุตสาหกรรมบันเทิงของเกาหลีเขามีการแบ่งชนชั้นคนดังด้วยอะค่ะโดยที่ ชนชั้นแรกที่แบบว่าได้รับการยกย่องสูงสุดก็คือเป็นนักกีฬารองมาก็คือนักแสดงค่ะแล้วก็อันดับสุดท้ายก็คือเป็นไอดอลเนี่ยแหละค่ะ มันทำให้เหมือนบางทีก็คือไอดอลก็ประสบเจอปัญหาที่แบบถูกกดขี่ค่ะอย่างเช่นนะคะก็คือเป็นความไม่เป็นธรรมของสัญญาค่ะหรือว่าแม้กระทั่งกรณีที่ไอดอลของที่เป็นสัญชาติเกาหลีค่ะกับไอดอลที่เป็นสัญชาติอื่นๆต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยได้ค่าส่วนต่างค่าลิขสิทธิ์ของเพลงที่ไม่เท่ากันค่ะแล้วก็นอกจากนี้อะค่ะบางค่ายเขาก็ยังบังคับให้ศิลปินอะเหมือนให้บริการทางเพศกับกลุ่มนายทุนนะคะโดยที่พอเรื่องมันแดงขึ้นมาค่ะศิลปินคนนั้นนะเขาเหมือนฆ่าตัวตายไปแล้วนะคะแต่ว่าสุดท้ายก็ยังไม่รับความเป็นธรรมอยู่ดีเพราะว่าคู่กรณีของเขาก็คือเป็นกลุ่มนายทุนค่ะประเด็นถัดมาก็คือเป็น dark side ของกลุ่มแฟนคลับด้วยความที่ความแข่งขันมันค่อนข้างสูงมันก็อาจทำให้มีเหมือนเป็นการแบบบลัฟกันระหว่างแฟนดอมหรือว่าภายในแฟนดอมเองค่ะก็มีเหมือนกันแล้วก็มีที่เป็นเขาเรียกว่าอาแกแฟนค่ะที่ประมาณว่ามี main ของตัวเองมีศิลปินที่ชอบอยู่คนเดียวในวงอะนะคะแล้วก็ไป anti ใส่ member คนอื่นในวงค่ะแบบว่าข่มขู่อะไรเงี้ยหรือว่าปล่อยข่าวที่ไม่ดีหรือว่าที่ไม่เป็นความจริงแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีซาแซงแฟนซาแซงแฟนก็คือเป็นกลุ่มที่คอยตามติดชีวิตของไอดอลทั้งส่วนตัวทั้งไม่ส่วนตัวคือตามติดหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นมีการซื้อขายข้อมูลส่วนตัวของไอดอลอะค่ะเช่น flight บินเลขพาสปอร์ตหน้าพาสปอร์ตที่นั่งใน flight นั้นหรือว่าเบอร์โทร Account KakaoTalk Account WeChat อะไรเงี้ยคือขายเป็นเหมือนกลุ่ม community ที่ไว้ขายซื้อขายโดยเฉพาะอะไรอย่างงี้เลยนะคะนอกจากนี้ก็คือ character ของตัวไอดอลมันถูกปูมานะคะจากค่ายก็เลยพอแฟนคลับเหมือนอินกับตัวตนของเขาที่ค่ายปูมาแฟนคลับบางคนก็จะรู้สึกว่าตัวเองเป็นเหมือนเป็นเจ้าของวงค่ะทำให้เวลาเหมือนมีเหตุการณ์อะไรที่เกิดกับไอดอลขึ้นมาอะไรเงี้ยที่อาจจะแบบไม่ดีค่ะก็คือจะมีการเหมือน ไล่ไอดอลคนนั้นออกจากวง ส่วนประเด็นถัดมาค่ะก็คือเป็นปัญหาทางสังคมของเกาหลีเองนะคะ ก็คือคนเกาหลีบางคนบางกลุ่มนะคะเขาก็ยังเหมือนยึดติดกับแนวคิดชายเป็นใหญ่ค่ะ หรือว่า anti feminist นะคะทำให้มีเหมือนเป็นกลุ่มที่ไล่ล่ารายชื่อทำเป็นเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะไล่ล่ารายชื่อไอดอลที่สนับสนุนแนวคิดเฟมินิสต์ค่ะ ซึ่งมันทำให้ไอดอลหลายคนเนี่ยเลือกที่จะจบชีวิตตัวเองนะคะ นอกจากนี้ก็คือยังมีประเด็นที่เป็นการเหยียดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ อย่างเช่นการเล่นมุกต่างๆ ในรายการในช่องสาธารณะอะค่ะในช่องหลักเลยนะคะ หรือว่าเป็นคอมเมนต์ในสื่อต่างๆ ก็ยังมีอยู่เหมือนกันค่ะ
ฟังดูแล้วนี่การเป็นศิลปิน K-POP หรือว่าศิลปินเกาหลีนี่ไม่ง่ายเลยนะครับ อย่างน้องลิซ่าเองซึ่งเป็นคนไทยแล้วก็ไปเดบิวต์ที่เกาหลี แสดงว่าน้องก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรคหลายๆอย่าง แล้วก็ต้องใช้ความสามารถจริงๆนะครับ ทีนี้เข้าเรื่องสุดท้ายแล้วครับมิ้นก็คือถ้าเกิดว่าเรากลับมามองที่บ้านเราเองที่ไทยเนี่ย ในยุคหลังๆมันก็มีความพยายามที่จะพัฒนาอุตสาหกรรมบันเทิงในลักษณะที่เราอาจจะเรียกว่าเป็น T-pop นะครับอาจจะมีการเอาโมเดลของ K-pop มาใช้บ้างทีนี้อยากจะให้มินช่วยประเมินนะครับว่าไอ้ตอนนี้ศักยภาพของบ้านเราเองในการที่จะผลักดันวงการบันเทิงในลักษณะนี้เป็นยังไงแล้วก็มันสามารถที่จะไปได้อีกไหมหรือว่ามันควรที่จะพัฒนาต่อยอดยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วอ่ะประเทศไทยเองค่ะก็พยายามผลักดันการใช้วัฒนธรรมในการเป็นซอฟต์พาวเวอร์มาตลอดนะคะแต่ว่ามันก็ยังไม่ประสบความสำเร็จแบบแพร่หลายนะคะ สำหรับมิ้นคือมิ้นมองว่าเราต้องพัฒนาอุตสาหกรรมหนังเพลงอุตสาหกรรมบันเทิงค่ะแล้วก็ควบคู่กับนวัตกรรมเทคโนโลยีพวกความคิดสร้างสรรค์อะไรเงี้ยคือมันให้มันไปด้วยกันทั้งระบบอะค่ะโดยที่เหมือนเราควรที่จะทำเองตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลยนะคะแล้วก็เหมือนของเกาหลีอะค่ะแล้วก็อย่างเรายังควรที่ต้องเหมือนปรับปรุงกฎหมายหรือว่าแนวคิดด้านวัฒนธรรมต่างๆที่มันล้าหลังค่ะให้มันสามารถตอบโจทย์กระแสของโลกได้นะคะแล้วก็คือมันตั้งข้อสังเกตว่าจริงๆประเด็นชุดไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันเป็นที่รู้จักอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าการ present น่ะมันจะเป็นยังไงอย่างชุดไทยใน MV ของลิซ่าค่ะคือเราจะทำยังไงให้ที่เราจะได้ดึงความสนใจจากตัวอุตสาหกรรมมาค่ะที่ไม่ใช่การก๊อปปี้นะคะไม่ใช่การก๊อปปี้เกาหลีแต่ว่าเป็นการพัฒนาต่อยอดค่ะโดยที่เรายังรักษาความเป็นไทยที่แบบว่ามันมีการปรับปรุงไม่ให้มันล้าหลังค่ะแม้กระทั่งวงการละคร บทรายการหรือว่าหนังภาพยนตร์ต่างๆมันก็ต้องมีการปรับปรุงให้มันสร้างสรรค์แบบไม่จำเจใช้นวัตกรรมมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไทยเราอะค่ะก็อาจจะเริ่มต้นจากการเหมือนใช้จุดขายจุดแข็งของประเทศเราก็ได้นะคะเช่นอาหารสถานที่ท่องเที่ยวสรุปก็คือเราก็ควรที่จะเหมือนผลักดันทั้งในเชิงของภาครัฐนะคะแล้วก็ภาคเอกชนด้วยอะค่ะเพื่อที่จะส่งเสริมการใช้วัฒนธรรมของเราออกไปให้มันตอบโจทย์กับโลกอะค่ะ
ก็ถือว่าได้ฝากมุมมองที่น่าคิดไว้หลายเรื่องเหมือนกันนะครับ วันนี้ขอบคุณมินมากครับ ไว้พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ